ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกลับมาอยู่ด้วยกันกับผมนายตัวแสบนะฮะอยู่ด้วยกันกับเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเก็บลูกแก้วที่เหลือต่ออีกสามสิบลูกนะครับผม เอาเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะก็ไปกันเลยดีกว่านะครับขออธิบายจากคลิปที่แล้วนิดนึงนะครับผม เก็บถึงตรงนี้ใช่ไหม ในบริเวณนี้นะฮะ ซึ่งมันจะมีลูกหนึ่งใช่ไหมเอ่ยที่อยู่ตรงนี้ นะฮะก็เราไปต่อกันเลยนะครับสำหรับลูกต่อไป สำหรับลูกต่อไปนะครับให้เราวาร์ปมาตรงจุดนี้นะฮะ สำหรับลูกแก้วลูกแรกใน อี พี นี้นะครับผมก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะ นะครับมันจะอยู่บริเวณบนหัวเราตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถปีนต้นไม้ไม่งั้นก็อยู่บนผานะครับ ล่อนลงมานะฮะก็จะเก็บได้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ พอเก็บจากตรงนี้เสร็จนะฮะลูกต่อไปก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับลูกต่อไปนะครับก็อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่บนต้นไม้ต้นนี้แหละนะฮะก็ถ้าวิ่งมาอยู่บริเวณตรงนี้แล้วอ่ะมันก็จะแจ้งเตือนใน minimap นะครับตรงมุมซ้าย มุมบนซ้ายนะครับผมตรงนี้นะมันก็จะแจ้งเตือนแล้วว่าลูกแก้วนั้นอยู่แถวนี้นะครับก็วิ่งหาดูเนาะ เอาละครับลูกต่อไปส่วนลูกต่อไปนะครับก็อยู่ในบริเวณตรงที่ผมยืนอยู่นะตอนนี้นะ อยู่ข้างบนนะครับผม ลูกนี้ผมก็เก็บไปแล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับอยู่ข้างบนนี้นะครับผม สำหรับลูกต่อไปนะครับอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะมันจะมีก้อนหินปิดทับเอาไว้อยู่เราต้องเอาตัวละครที่มีดาบเล็กหรือว่าดาบใหญ่นะฮะทำลายก้อนหินก่อนแล้วก็จะเห็นนะครับผมมันจะมีฝูงมอนสเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ผม mark ดาวไว้นะ ตรงนี้นะครับ โอเคไปกันต่อครับ สำหรับลูกต่อไปนะครับก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับไม่ยากเลยครับลูกนี้ จะอยู่ตรงพื้นเลยนะฮะ บริเวณนี้นะครับ สำหรับลูกต่อไปนะครับอย่างที่เห็นเลยฮะอยู่ปลายเขานี้นะครับ บริเวณนี้นะ สำหรับลูกต่อไปนะครับอยู่ในต้นไม้นะถ้าเราอยู่บนเขาเราจะไม่เห็นนะครับผมเราต้องเข้ามาอยู่ในต้นไม้นะครับ บริเวณตรงนี้นะ ครับสำหรับลูกต่อไปนะครับผมอยู่ในหินพวกนี้นะครับ เก็บลูกแก้วที่อยู่ในต้นไม้ที่เสร็จนะฮะแล้วก็วิ่งมาอีกนิดนึง ตรงนี้นะ นี่นะครับ โอเคไปลูกต่อไปกันเลยครับ สำหรับลูกต่อไปนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมฮะก็ง่ายๆครับบินเข้าไปเลย สำหรับจุดต่อไปนะครับให้เราวาร์ปกลับมาที่เมืองนะครับผมแล้ววิ่งมาตรงหลังโบสถ์นะฮะ หลังโบสถ์ตรงที่เป็นสุสานนะ ขึ้นมายืนอยู่บนเสาตรงนี้แล้วก็บินลงไปตรงนี้ครับ หลังจากที่เคลียร์ monster เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราใช้ตัวละครธาตุลมนะครับผมทำปฏิกิริยากับเสาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีกระแสลมนะฮะ เราก็ขึ้นไปตามกระแสลมเลย แล้วเราจะเห็นว่าลูกแก้วลูกต่อไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับลูกถัดไปนะครับก็จะมีตรงนี้หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ข้างบนนี้หนึ่งลูกนะครับ สำหรับอีกลูกหนึ่งนะครับอยู่ในหินนี้นะฮะสังเกตดูได้ง่ายเลยครับ สำหรับลูกแก้วลูกนี้นะครับผม มันจะอยู่บนกลางอากาศด้วยเลยนะ ถ้าอยู่ข้างล่างเราจะมองไม่เห็นนะครับผม ไม่ต้องปีนขึ้นมาก็ได้ครับ เนี่ย ให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้เฉยๆนะฮะ วิธีการเก็บก็ลงไปข้างล่างสุดเลย นี่นะครับผม ตามนี้นะครับผม หลังจากว้าร์ปมาเสร็จแล้วนะครับผม มานิดนึงนะครับ ลูกต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับผม ต้องปีนเขามานะ สำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับผม การที่จะเข้ามาแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีเลเวลนักผจญภัย สิบแปด นะครับผมถึงจะเข้าได้นะฮะ สำหรับลูกถัดไปนะครับ จะอยู่ไม่ไกลจากลูกเมื่อกี้นะครับผม ก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมานะฮะ ก็จะอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ
Come on, traveler, let's go. The world is full of lost ballads.
สำหรับลูกต่อไปง่ายๆครับผม อยู่บนหลังคาบ้านของมังกรนะฮะ ตรงนี้นะครับ
Yahoo!
หลังจากเก็บลูกแก้วที่อยู่บนหลังคาเรียบร้อยนะครับ ให้เราบินมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม หลังจากเก็บลูกที่อยู่ตรงนี้เสร็จนะครับผม วิ่งตามผมมาแล้วครับ ลูกต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกต่อไปนะครับผมให้เราวาร์ปมาตรงจุดนี้นะครับ พอวาร์ปมาเสร็จแล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นมานะคะแล้วลูกแก้วจะอยู่ข้างบนนะครับ หลังจากเก็บลูกเมื่อกี้เสร็จนะครับผม ให้เราล่อนลงมานะครับจากจุดนี้นะมาบริเวณกลางน้ำนะครับ ลูกต่อไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากเก็บลูกที่อยู่บนกลางน้ำตรงนั้นเสร็จนะครับ มันจะมีลูกถัดไปนะฮะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ลูกนี้เก็บง่ายครับ บินจากลมตรงนี้ขึ้นไปก็เก็บได้แล้วครับ หลังจากที่เก็บลูกที่อยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับผมให้ใช้กระแสลมที่อยู่ข้างกันนะครับบินมาตรงที่ผมยืนอยู่ณจุดนี้นะครับ แล้วลูกต่อไปจะอยู่ข้างล่างครับ ลูกต่อไปนะครับหลังจากเก็บลูกที่แล้วเสร็จนะฮะให้วาร์ปมาตรงบริเวณแท่นรูปปั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะแล้วก็วิ่งตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมจะเห็นลูกถัดไปอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ ลูกนี้มีตัวเฝ้าเนาะ
Wouldn't gliding be faster?
ผมขออนุญาตเคลียร์ก่อนก็แล้วกันครับ หลังจากเก็บลูกที่มีโกเลมเฝ้าเมื่อกี้แล้วนะครับผมให้วาร์ปมาตรงบริเวณนี้นะครับ เราจะเห็นในแมปเลยว่ามันจะมีอยู่สองลูกนะครับผม จากที่เห็นในแมปนะครับจะมีสองลูกใช่ไหมลูกแรกจะอยู่บนต้นไม้นะครับผมซึ่งต้นไม้น่าจะอยู่ข้างล่างหน้าผานะครับ พอเก็บเสร็จแล้วก็วับกลับไปที่จุดเดิมนะฮะ ลูกต่อไปนะครับจะอยู่ข้างบน ตรงนู้นเลยนะครับ ข้างบนนู่นเลยนะฮะ สังเกตเห็นไหม สำหรับลูกต่อไปนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมวงกลมเอาไว้นะ ถ้าคุณผู้ชมมีตัวละครเวนตีนะฮะ ก็บินขึ้นไปเลยแต่ถ้าไม่มีนะครับผมผมขอแนะนำให้ปีนไปบนผาลูกนี้นะ แล้วค่อยบินลงมา ต่อไปลูกสุดท้ายครับ ให้เราวาร์ปกลับมาตรงจุดวาร์ปจุดแรกที่เราเปิดเลยนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำข้ามมาตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ วิ่งมาจากตรงนี้นะ ว่ายมาก็ได้ มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องใช้ตัวละครเคย่านะครับผม ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ให้เราใช้ท่าของเคย่าเนี่ยทำให้น้ำแข็งทำให้น้ำเนี่ยเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งตรงไป จะอยู่บริเวณนี้นะครับ มันจะมีเกาะอยู่บนนี้นะครับผม
Sure, I'll play you another tune,
เอาละครับผมก็เก็บกันครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปเก็บลูกแก้วแห่งดินกันนะครับซึ่งมันมีอยู่ร้อยกว่าลูกนะครับผมขอแบ่งเป็นสามคลิปก็แล้วกันนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้
but it'll cost you an apple.
สวัสดีครับ